เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic Dimension รถบ้านราคาเบาๆเลยนะครับ คันนี้สวยๆราคาถูกด้วยครับ 63,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดกันอีกแล้วนะครับ สีสันสวยงามตามรูปนี้เลย รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ เป็นเครื่อง 1.7 VTEC เกียร์ออโต้ใช้งานได้ครบปกติเลย เกียร์เข้าครบ เครื่องสดๆ น้ำมันล้วนๆนะครับ ราคาถูกๆอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ นี่น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สครับ ช่วงล่างได้ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า แม็กขอบ 17 มีกุญแจรีโมทครับ เบรก ABS ครับ แอร์แบ็กมี 2 ลูก ระบบความปลอดภัยนี่ครบครันเลยทีเดียว ภาษีไม่ขาดครับ เอกสารพร้อมโอน มีประกันชั้น 3 ครับตามรูปครับ ตำหนิก็คือกระจกหน้าร้าวนะครับ แล้วก็ฝาท้ายครับ มีเลกเกอร์เริ่มลอกแล้วครับ แดดเดียวครับ สีเดิมๆบางๆ กระจกหน้าร้าวก็ไปเก็บกันประมาณ 3-4 พันครับ ประมาณนี้ แล้วแต่บางอู่ครับ ก็หลักๆก็อยู่ราคาประมาณนี้ครับ 3,000 กว่าบาท รถบ้านราคาถูกครับ 63,000 บาท เจ้าของบอกขอราคานี้เลยนะครับ งดต่อ ก็ลองดูชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูตัวจริงเป็นทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ภายในครับเบาะมีขาดบ้างนะครับ เบาะคนขับนะครับ ด้านหลังด้านคนนั่งยังสมบูรณ์ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับ ไม่มีชนหนัก บอดี้สวย แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด ก็มีกระจกหน้าร้าวกับเบาะคนขับขาดนะครับ เบาะนี้ก็ไปหุ้มกันหลักพันครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมๆ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ